นี่เลยของเล่นร้าน20 บาทที่แม่เกศซื้อมา
เรามาเริ่มกันเลย
ถุงใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
เรามาเริ่มกันเลยเบ้มาทำกันเลยดีไหม
อยากทำอันไหนก่อนเกดมาแล้วค่ะ
น้องบัวมาแล้วค่ะ
วันนี้แม่เกศกับน้องบัวนะคะ จะมารีวิวของเล่นร้าน20 บาทที่แม่เกศไปซื้อมาค่ะ นี่เลยของเล่นร้าน20 บาทที่แม่เกศซื้อมา
เรามาเริ่มกันเลย
ถุงใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
เรามาเริ่มกันเลยเบ้
ได้ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างต้อง
กดไลค์กด subscribe ให้แม่เกดกับน้องบัวด้วยนะคะ ขอ500ไลค์นะคะ
ค่ะ แล้วก็ติดตามแม่เกดกับน้องบัวได้ที่ Facebook Fanpage Mommy Bua หนึ่งช่องทางค่ะ อันนี้ค่ะเป็นดินสอ
อันนี้จะ คือเทียน
คือเทียนอะไรคะ
วันเกิดของน้องบัว
มันคือเทียนวันเกิดของน้องบัวไหนโชว์เพื่อนๆอีกทีสิคะ หน้าตาเป็นยังไงคะเทียน
หน้าตาจะมี
มีคำว่าอะไรบ้างคะ
ไม่รู้เลย
Happy Birthday มีคำว่า Happy ชิ้นถัดไปเป็นอะไรคะ
เป็นแมวค่ะ
อันนี้เป็นถุงนะคะ แล้วก็มีที่ระบายสีรูปแมว น่ารักไหมล่ะ ชิ้นถัดไปเป็นอะไร
ไม่รู้เลย
อันนี้ก็เป็นที่ระบายสีอีกหนึ่งอัน แต่อันนี้มันเหมือนเป็นกระดานนะคะ
อันนี้เป็นบุงปิง
แล้วก็ เป็นสีกากเพชร เป็นสีกากเพชรค่ะ
แล้วเราก็เลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ใช่ เขาจะมีต้นแบบให้ด้วยนะว่าใช้สีอะไรบ้าง ไปเป็นอะไรคะ นี่ อันนี้เป็นเหมือนกับกังหันค่ะ เอาไว้ยิง พอใส่เข้าไปแล้วก็ยิง กังหันมันก็จะปิว ปิ้ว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 เลย
ถ้ามันตกลงอ่ะ
ไม่ตกล่องค่ะ มันแค่หล่นมาแล้วเราก็เก็บแล้วก็มาใส่ใหม่ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเนาะ
ใช่ใช่
มีอะไรอีกคะ หมดยังในถุง
ยัง
อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้คือจูราสสิกเวิลด์
ตัวต่อ ตัวต่อ
นี่เขามีป้ายจูราสสิกเวิลด์ด้วย
อ๋อ Jurassic World
นี่เขามี
เป็นตัวต่อตัวละครของพนักงานที่อยู่ใน
แม่
Jurassic World ค่ะ
อันนี้เป็นกังหัน
เครื่องบิน
อีกแล้ว
เครื่องบิน
เครื่องบิน
อันนี้เป็นเครื่องบิน เป็นตัวต่อเหมือนกันค่ะ
แล้วก็จุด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 
ตัวต่อเป็นเครื่องบิน
โอ้ย เครื่องบินหล่น
นี่เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เอาในถุงมีอะไรอีกคะ วิ เป็น snowman
คิดมาก ต้องคิดมากเหมือนที่เราทำกันเลยเราเจอแล้ว หมดเลยทำกันเลยดีไหม
หลัง อยากทำอันไหนก่อน น้องบัวจะทำอันไหนก่อน
ทำนี่ก่อน
งั้นเราเก็บของอันนี้ก่อนไหม น้องบัวอยากเล่นอันนี้ก่อน เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อยาก นี่ค่ะ แกะมาแล้วมาดูข้างในกัน
ดูข้างในเป็นแบบไหนนี่
นี่ค่ะชิ้นส่วนในการประกอบ
นะคะ
งั้นเรามาเริ่มประกอบกันเลยไหมด้านหลังเขาจะมีวิธีประกอบให้ด้วยนะคะ จะไม่ได้มีเป็นใบ instruction ให้แต่ว่าให้ดูจากนี้
น้องว่าได้แล
ที่กล่อง้
ว
น้องบัวใส่ได้แล้วดูนี่ตามแบบดีตามแบบ
ชิ นะมันได้ทำยังไง
ทำยังไงคะ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ นี่เรามาเจอนี่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ต้องต่อตรงนี้นี่เรามาได้แล้วนะ
อ๋อไหนโชว์สิคะยังไงต่อคะ มีสีมีน็อตกลมยาวๆมีชิ้นส่วนที่เป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองแล้วก็ตามด้วยสีขาว
โอเค
นี่แล้วอันนี้เขาเป็นไขควงนะคะ เราก็ใส่
เอาน้องมาลองทำนี่ไปกัน ดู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 
ไหนมีรูใส่ลงมา
นี่
เอามา โอเคแบบนี้ แล้วก็น็อตสีเหลืองใส่มา หมุนให้มันแน่นๆหมุนไปทางนี้ เครื่องบินของน้องบัว เดี๋ยวตกแต่งนิดนึงเพราะว่าเขามีสติกเกอร์มาให้นะคะ
น้องว่าตกแต่งเองก็ได้นะ
หนึ่งก็ต้องติดตรงนี้ดิ
ตึ๊ด
โชว์เพื่อนอันนี้เป็นเครื่องบินของน้องบัว
นี่กำลังสาย นี่
นี่ค่ะชิ้นที่สองของแม่เกด ที่แม่เกดบอกว่าแม่เกดเห็นแล้วชอบมากเลย
เดี๋ยวนะวะ
อ่ะแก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 ะ อุ้ยน่ารัก นี่ค่ะเป็นตัว snowman เป็นตุ๊กตาหิมะ
ไวขิงมากเลย
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะมันมีไฟด้วยนะคะ
ไหนอะไฟ
ดูนะดูนะนี่มีสวิตช์เปิดนะคะ นี่สวยไหมสวยไหม
เป็นโซเฟียเลยอะ
เอาเหมือนโซเฟียเลยนี่มีสี
เดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดู
นี่ค่ะ สวยไหมนี่มีไฟหลายสีเลยสวยมากๆนี่ถ้าอยู่ตอนกลางคืนมันจะสวยกว่านี้นะ อ๋อน้องบัวจะบอกว่าเหมือนโซเฟียแต่โซเฟียน้องบัวหัวหลุด
นี่
มาบอกเพื่อนๆค่ะน้องบัวจะแกะอะไรต่อคะ
น้องจะแกะ แบบมันจะขู่เสียงดังมากเลยนะ
อ๋อตัวอะไรชื่อทีเล็กหรืออะไร
เค้กแล้วก็แรปเตอร์
อ๋อทีเล็กแล้วก็แรปเตอร์โอ้โห
มัน รัก
มีการ์ดให้ด้วยนะคะ
เขา
โอเค
เก็บอันนี้ขัวใครอ่ะ อันนี้ขัวใคร
ค่ะ ต่อหัวเลยค่ะหัวแขนขามือ
อุ้ย แม่ โซโซ่จากจูราสสิกเวิลด์เนาะ
โซ่จับจูราสสิก นั่นสิคนไปไหนแล้ว
เจอแล้วค่ะแม่
เยี่ยมเลยค่ะ
เดี๋ยว แต่น้องมาต่อก่อนให้ละกัน
จริงๆ โอเคค่ะวันนี้แม่เก่งกับน้องบัวนะคะขอเล่น ของเล่นที่จากร้าน20 บาทแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูของเล่นส่วนที่เหลือกันคลิปต่อไปค่ะ บาย